ก็ถ้าตีคร่าวๆประมาณนี้ก็ไม่ต่ำกว่า 5-6 พันคนนะครับอันนี้อย่างต่ำนะครับแล้วผมจะถามว่าถ้าเป็นสายงานอื่นที่ไม่ใช่สายงานการกรรมกรหรือการผลิตเนี่ย ถ้าเป็นอาชีพที่รับการยกเว้นตามพรบ EEC เนี่ยจะใช้คนเยอะขนาดนี้เหรอครับ โดยส่วนตัวผมไม่ได้มีปัญหากับการใช้แรงงานต่างชาตินะครับผมทำงานกับพี่น้องแรงงานมาผมเข้าใจดีว่าหลายอาชีพเนี่ยคนไทยเองก็ไม่ได้ทำและก็ไม่ได้อยากทำจำเป็นที่ต้องนำเข้าแรงงาน แต่ผมอยากตั้งข้อสังเกตตรงนี้ครับว่าแรงงานเหล่านี้เป็นแรงงานถูกกฎหมายหรือไม่ เข้าเมืองมาอย่างถูกต้องหรือไม่และท้ายที่สุดกันครับ ผมก็อยากจะถามว่าที่เราพูดกันว่าประเทศจะได้ประโยชน์ประชาชนในพื้นที่จะได้ประโยชน์และมีการจ้างงานเพิ่มขึ้นนั้นมันจริงหรือไม่ครับเหมือนว่าเรากำลังนำเข้าแรงงานที่ผิดกฎหมาย จำนวนมากในพื้นที่ EEC กราบเรียนท่านประธานสภาครับผมสหัสวัต คุ้มคงครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต7จังหวัดชลบุรีครับผมได้อ่านรายงานประจำปี 2565 ของสำนักงานคณะกรรมการเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกเรียบร้อยครับ ในฐานะที่ผมเป็นคนที่เกิดและเติบโตอยู่ในพื้นที่ EEC เฉพาะในเขตของผมเองก็มีโรงงานตั้งอยู่ไม่ต่ำกว่า 3-4 พันโรงงานมีแรงงานอยู่หลายแสนคนดังนั้นเรื่องที่ผมอยากจะอภิปรายในวันนี้ก็กลับมาเรื่องแรงงานครับ ผมอยากจะชวนท่านประธานผ่านไปยังเพื่อนสมาชิกบอร์ด EEC และพี่น้องประชาชนครับมาดูกันว่าปัญหาแรงงานในพื้นที่ EEC ปัจจุบันมีอะไรบ้างและการดำเนินงานของ EEC ไปถึงไหนแล้ว ผมไปอ่านรายงานการดำเนินงานของ EEC มา150 กว่าหน้านะครับก็ไม่ค่อยเห็นเนื้อหาอะไรนะครับผมเลยไปดู แผนภาพรวม เพื่อการพัฒนาเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกปี 2560 ถึง 2565 อีกเกือบ 200 หน้า ถึงได้เห็นว่าในบทที่ 7 เนี่ยมันจะมีตรงส่วนชี้วัด ถึงมีบอกว่าอะไรเป็นตัวชี้วัดบ้าง และหนึ่งในตัวชี้วัดคือการจ้างงานในพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกและอีกตัวคือกำลังคนเพียงพอและมีคุณสมบัติตรงตามความต้องการของอุตสาหกรรมเป้าหมาย คำถามที่ผมถามตรงนี้ครับตัวชี้วัดดังกล่าว ทำไมไม่มีในรายงาน นี้เลยครับสัมฤทธิ์ผลหรือไม่ แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมพาไปดูกันนะครับผมจะตั้งข้อสังเกตอย่างนี้ครับว่ามีงานเพิ่มจริงไหม ประเด็นอยู่ตรงนี้ครับปัญหาคือเรามีอาชีพสงวนที่สงวนไว้ให้กับคนไทย โดยเฉพาะงานในที่อยู่ในสายการผลิตและกรรมกร โดยเราได้ยกเว้นให้กับ MOU 3 สัญชาติซึ่งตรงนี้ผมเข้าใจได้นะครับแต่สิ่งเกิดขึ้นจริง เราพบว่ามีแรงงานจีนจำนวนมากที่เข้ามาทำงานในพื้นที่นี้ครับ ขอคลิปด้วยครับ ขอคลิปวิดีโอครับ ก็ถ้าดูจากคลิปนี้นะครับคนที่คลุกคลีกับการทำงานในโรงงานก็จะเห็นเลยครับว่า เป็นแรงงานในส่วนของการผลิตแน่นอนครับดูจากชุดได้เลยครับ แต่ละวันก็ขนไปทำงานแบบนี้ครับตามในคลิปเป็นรถบัสรถตู้เยอะแยะแบบนี้เลยครับ ก็ถ้าท่านยังไม่เชื่อผมนะครับไม่เป็นไรครับผมจะพาไปดูในพื้นที่จริงใน EEC นะครับขอสไลด์ครับ ภาพเหล่านี้นะครับเป็นอาคารนะครับหอพักแห่งที่1ครับตั้งอยู่ตำบลมาบยางพรอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับมีจำนวน18ห้อง นะครับตึกละมีจำนวน18ตึกนะครับตึกละ5ชั้นชั้นละ30ห้องนะครับมีประชากรจีนประมาณ 50-60% ครับสไลด์ถัดไปครับ แห่งที่2ครับตำบลบ่อวินครับมีจำนวน18ตึก ตึกละ5ชั้นชั้นละ30ห้องมีประชากรจีนประมาณ 40-50% ครับถัดไปครับ ตำบลมาบยางพรอำเภอปลวกแดงนะครับ4ตึกตึกละ4ชั้นครับมีประชากรจีนประมาณ 50% ครับถัดไปครับตั้งอยู่ที่ตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับจำนวน8ตึกนะครับตึกละ7ชั้นชั้นละ18ห้องนะครับคาดว่ามีประชากรชาวจีนประมาณ 80-90% นะครับ ก็ถ้าตีคร่าวๆประมาณนี้ก็ไม่ต่ำกว่า 5-6 พันคนนะครับอันนี้อย่างต่ำนะครับแล้วผมจะถามว่าถ้าเป็นสายงานอื่นที่ไม่ใช่สายงานการกรหรือการผลิตเนี่ย ถ้าเป็นอาชีพที่รับการยกเว้นตามพรบ EEC เนี่ยจะใช้คนเยอะขนาดนี้เหรอครับ โดยส่วนตัวผมไม่ได้มีปัญหากับการใช้แรงงานต่างชาตินะครับผมทำงานกับพี่น้องแรงงานมาผมเข้าใจดีว่าหลายอาชีพเนี่ยคนไทยเองก็ไม่ได้ทำและก็ไม่ได้อยากทำจำเป็นที่ต้องนำเข้าแรงงาน แต่ผมอยากตั้งข้อสังเกตตรงนี้ครับว่าแรงงานเหล่านี้เป็นแรงงานถูกกฎหมายหรือไม่ เข้าเมืองมาอย่างถูกต้องหรือไม่และท้ายที่สุดกันครับ ผมก็อยากจะถามว่าที่เราพูดกันว่าประเทศจะได้ประโยชน์ประชาชนในพื้นที่จะได้ประโยชน์และมีการจ้างงานเพิ่มขึ้นนั้นมันจริงหรือไม่ครับเหมือนว่าเรากำลังนำเข้าแรงงานที่ผิดกฎหมาย จำนวนมากในพื้นที่ EEC และนี่คือที่ผมในสไลด์นะครับนี่คือพื้นที่ไม่เกิน10ตารางกิโลเมตรนะครับท่านประธาน พื้นที่ EEC กว้างใหญ่แค่ไหนครับแล้วจะมีลักษณะแบบนี้ อีกเยอะสักเท่าไหร่อันนี้เราต้องดูกันให้ดีนะครับนี่ยังไม่นับว่ามีทุนจีนมีธุรกิจร้านค้าที่เข้ามาอย่างผิดกฎหมายอีกจำนวนมากพ่อค้าแม่ค้าได้รับผลกระทบเต็มไปหมดแต่ส่วนนี้ผมจะยังไม่พูดถึงตอนนี้นะครับ คราวนี้มาดูกันครับว่าที่ว่าตัวเลขการจ้างงานที่ต้องเพิ่มขึ้นเศรษฐกิจพื้นที่ต้องดีขึ้นเนี่ย เรามาดูตัวเลขผู้ว่างงานกันนะครับ อันนี้ดูแค่2จังหวัดนะครับคือระยองกับชลบุรีนะครับ อ้างอิงจากรายงานสถานการณ์แรงงานจากสำนักงานแรงงานจังหวัดชลบุรีและระยองครับขอสไลด์ครับ สไลด์ก่อนหน้าครับ ครับ เริ่มกันที่ชลบุรีก่อนเลยครับตั้งแต่ปี63นะครับเราพบว่ามีการระบาดของโควิด -19 มีผู้ว่างงานอยู่ที่ 1.19% และปี64เพิ่มมากขึ้นเป็น 1.28% ปี65เป็น 1.27% เยอะกว่าช่วงโควิดอีกนะครับ มาต่อกันที่ระยองครับปี63ครับอยู่ที่ 1.05 และปี64ตกลงมาที่ 1.02 แต่ปี65ตัวเลขการว่างงานเพิ่มขึ้นเป็น 1.44% เพิ่มสูงกว่าช่วงโควิดอีกเช่นกันครับ ในขณะที่สไลด์ถัดไปครับ ในขณะที่ตัวเลขว่างงานเฉลี่ยของทั้งประเทศไทยมีตัวเลขการว่างงานอยู่ที่ 1.15% ครับ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเขตพัฒนาพิเศษที่อ้างนักอ้างหนาว่าสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนในประเทศจะเกิดการจ้างงานเพิ่มขึ้นแต่ตัวเลขการว่างงานในพื้นที่ EEC กลับสูงกว่าค่าเฉลี่ยทั้งประเทศอีกนะครับ แบบนี้สอบผ่านไหมครับ ที่เห็นผมพูดเรื่องตัวเลขสถิติเยอะๆเนี่ยนะครับจริงๆแล้วแรงงานไม่ใช่แค่ตัวเลขครับ แรงงานคือคนมีชีวิตมีเลือดเนื้อและตั้งแต่สถานการณ์โควิดเป็นต้นมาแรงงานกำลังถูกขูดรีดเลือดเนื้อเพิ่มขึ้นด้วยการเปลี่ยนสภาพการจ้างครับ แรงงานจำนวนมหาศาลในพื้นที่ EEC ได้กลายสภาพ จากพนักงานประจำไปเป็นลูกจ้างรายวัน นั่นหมายความว่าอะไรครับหมายว่าเขาได้ค่าแรงไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยสวัสดิการต่างๆก็ได้รับไม่เต็มที่ บางคนไม่มีสวัสดิการด้วยซ้ำครับ บางคนถ้าหากเจ็บป่วยขึ้นมาลางานไป 2-3 วัน ก็เท่ากับขาดรายได้ไป 2-3 วันแล้วแบบนี้มันพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนตรงไหนครับ นี่ยังไม่นับว่าในพรบทั้งในแผนงานนะครับมีเรื่องการพัฒนาคุณภาพชีวิตและพัฒนาสาธารณูปโภคและโครงสร้างพื้นฐานต่างๆเต็มไปหมด แต่ในความเป็นจริงครับแค่การสร้างถนนแต่ละเส้นก็สร้างความลำบากให้กับประชาชน อย่างมากมายครับจนมีความเสียหายถึงแก่ชีวิตในพื้นที่ EEC หลายโครงการเหมือนที่ผมได้เคยอภิปรายปรึกษาหารือไปแล้วในสัปดาห์แรกๆนะครับ กลับมาที่รายงาน เล่มนี้นะครับ ถ้าจะให้ถามว่า EEC เนี่ยเปรียบเทียบคืออะไรก็คงเหมือนรายงานเล่มนี้ครับนอกจากภาพลักษณ์ที่ดูสวยงามหลักการที่ฟังดูสวยหรูแต่เนื้อหาจริงๆก็กลวงเปล่าครับไม่มีตัวชี้วัดที่ชัดเจนไม่มีประชาชนอยู่ในนั้น มีแต่เนื้อ ไม่ คำพูดมากมายแต่ความหมายเท่าเดิมสนับสนุนในทุนใหญ่ไม่สนใจชีวิตแรงงานและที่สำคัญไม่มีคุณภาพเลยครับ ผมมีข้อเสนอง่ายๆครับถ้าไม่สามารถทำตามตัวชี้วัดได้หรือถ้า EEC มีปัญหาขนาดนี้เรามาแก้พรบ EEC หรือยกร่างใหม่กันไปเลยครับขอบคุณครับ